ສະບາຍດີ LT Vision รัฐบาลไทยส่งมอบอุปกรณ์การแพทย์แก่โรงพยาบาลเด็กนครหลวงเวียงจันทน์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย โดยความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศได้ส่งมอบอุปกรณ์การแพทย์จำนวน 12 รายการครับ รวมมูลค่าแล้วกว่า 268,000 บาท ให้กับโรงพยาบาลเด็กนครหลวงเวียงจันทน์เพื่อสนับสนุนสปป.ลาว ในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโควิด-19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในกลุ่มเด็ก โดยอุปกรณ์การแพทย์ดังกล่าวครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ในห้องฉุกเฉินสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด-19 โดยมีคณะผู้บริหารโรงพยาบาลเด็ก และหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับมอบครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี